ให้น้องพันแก้วให้
ปกติเขาไม่ค่อยพันไง
<laughs> อ๋อ
ใช่
ขอบคุณค่ะ
ไม่แน่นเท่าไหร่
สวยงาม สวยมาก โอ้ย look good ด่วนพิเศษ This ticket ไปต่างชาติไหมคะ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> วันนี้เรามาที่ Floating Market นะคะ ตลาดน้ำสี่ภาคที่พัทยานะคะ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปหาอะไรกินกันข้างในนะคะ ก็ที่นี่นะคะ รถบัสจอดเยอะมากๆเลย เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะคะว่า มันมีคนเยอะไหม นี่ก็เป็นบรรยากาศจากด้านนอกนะคะ บรรยากาศจากด้านนอก Not sure หาทางเข้า <laughs> มาเจอทางออกนะคะ ไปอีก เดินไปอีก สวัสดีด้วยลูก สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หนูไปไหนมา สวนน้ำ
สวนน้ำ
ชื่ออะไรนะสวนน้ำอ่ะ โคลัมเบียพิกเจอร์ใช่ไหม เล่นน้ำสนุกไหม โอ้โห ไปแล้วนะคะทางเข้า นี่ เข้ามาข้างในแล้วนะคะ ก็ จะเจออันนี้แสดงเอกลักษณ์ของความเป็นไทย ค่ะบรรยากาศข้างใน โอ้ย
Dancing.
ก็พื้นจะเป็นพื้นไม้นะคะ อันนี้ก็เห็นน้ำแหละ แล้วก็จะมีของขายแบบนี้นะให้ดู เราไปหาห้องน้ำก่อน ก็ ที่นี่นะคะก็ คนจีนจะเยอะ เพราะว่ามีรถทัวร์มาลงที่นี่เนาะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทัวร์คนจีน อุ้ยมีเรือมา boat Boat come, boat come. เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินต่อนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาช้อปปิ้ง
Oh,
ตอนนี้แดดเริ่มร่มแล้วนะคะ เมื่อตอนกลางวันนี่คือแบบแดดร้อนมากวันนี้ วันนี้แดดร้อนมากๆ หลังจากที่ฝนตกมาหลายวัน เดี๋ยวเราเดินหาของกินก่อนนะคะ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน <laughs> นู่น restaurant.
Yeah. Let me go.
Right?
Yeah.
Yes. ใจนี้ไปหาของกินกัน
So you see?
อ๋ออันนี้ก็มีของกิน อันนี้อะไรข้าวมันไก่กินไหมลูก Yeah, he like ข้าวมันตอนนี้ก็ได้ของกินแล้วนะคะ
Only.
เราจะแวะกินข้าวมันไก่ก่อนนะคะ นี่ อยู่ริมน้ำเลย นี่ <laughs> อืม จากที่เราเย็บเมื่อวันนั้น อันนี้เป็นวิถีคนไทยนะคะ นี่อันนี้ภาคใต้ภาคใต้ ดนตรีไทย ดัม yes yes
For eating.
ได้นู่นไง ไปดิ เดี๋ยวแม่จ่าย งงงงงง <laughs> น่ารักอะ พีทนี่ไง นมอ่ะ
แล้วก็คุณนิว
เนี่ย
เดินไปด้วยกัน เชิญเลยครับ
เดี๋ยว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  พีท เนี่ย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  ให้ตัวอื่นบ้างยี่ ตัวอื่น เนี่ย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  แกล้งมัน
กินน้ำเย็นไหม น้ำเย็นก็มี
แล้วเสื้อยืดหนึ่งตัว มวยไทย ผ้านิ่มมาก ปะมวยไทย มวยไทย แบงคอก นี่มีมวยทะเลด้วย แล้วก็เป็นพวกของ handmade นะคะ โอเค
ดูเมนูได้นะคะ
He
This one.
want ice cream อันนี้อ่านว่า
โอริโอ
Oreo กับอัลมอนด์ แม่ค้า Oreo กับอัลมอนด์ค่ะ
ค่ะเป็นวานิลาหรือโยเกิร์ตหรือช็อกโกแลตคะ
อะไรนะคะ เหมือนในรูปอะค่ะ ใช่ไหม เอาเหมือนในรูปปะหรือเอาแบบไหน อุ้ยน่ากินอ่ะ
อันนี้นะคะใช่ไหม
นี่น่ากินอ่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่
ไป อร่อยไหม อ๋อวิปปิ้งครีมไม่มีนะคะ
อะไรนะคะ
ครีมแบบนี้หมดนะคะ
มีแบบไหนคะ
ครีมมันหมดก็จะได้แต่ส่วน
อันนี้ไอศครีมผัด อันนี้เราสั่งอันนี้ไปนะคะ มี ช็อกโกแลต Oreo แล้วก็อัลมอนด์
แล้วเป็นซอสอะไรดีคะมีช็อกโกแลตคาราเมลสตรอเบอรี่
โอเค พีทบอกป้าสิลูก เอาแบบไหน
ซอสอะไรลูก มีช็อกโกแลตคาราเมลสตรอเบอรี่
นี่
มานี่ของนี่
แล้วเราก็ใส่ซอสลงไป เลย Same ลูกกระบอก ถั่วโบราณ You want one like this, like this?
Okay, cool. Give me one.
Almond Thailand
How much for one bag?
เท่าไหร่คะ
500ครับในซองซาวพอเลย สอง
อ๋อ
One bag, one bag, no, only one.
One, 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 how much?
ได้เลย สามลูก ว่า
เออ one
Yeah.
อ๋อ 100 โอ
100.
ตกใจ <laughs> นี่มีโอเลี้ยง มีกาแฟ Coffee Thailand มีชาชัก ชาชัก หนึ่งเดียวในโลก First one in the world. คนที่นี่ก็มีอะไรให้ดูหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะคะ ก็ถ้าใครมีเวลาว่างก็มาเที่ยวที่นี่ได้นะคะ คนไทยเข้าฟรี ส่วนชาวต่างชาติจะคนละ200 It's not same bank. Mobile มีเสื้อเรืองแสงด้วยทุกคน Beautiful สวยจังเลย เรามาถึงทางออกแล้วนะคะ เด็กเหนื่อย เด็กเหนื่อยนะครับ